ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม nikke กันต่อนะครับผมกับเนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรานะครับ กับชื่อตอนว่าการถ่ายภาพของหวานชั่วนิรันดร์นะครับผมโอ้โหชื่อจะตอนยาวไปไหนเนี่ย มันก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะโอเคจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ใครนะเกี่ยวกับเทียร์หรือเปล่า ไงฟรีม่านะ เข้ามาสิ นี่เห็นว่าจัด จัดงานชิมของหวานเหรอ อืมใช่ อืมนางไม่ถูกจังหวัดเลยนะ อืมนี่แต่ปกติปกติพวกเธอไม่ขายของหวานนี่นะเออแล้วขายอะไร อืม ก็ปกติไม่แล้วนะก็ไม่แล้วนะเออ เพราะงั้นวันนี้อ่ะฉันเลยคิดว่า คิดของหวานจากหลายๆร้าน ถ้าอะไรถูกใจอร่อยอร่อยถูกใจแล้วก็ อ่าก็จะลองไปหาสูตรด้วย ช่วงนี้นะลูกค้าค่อนข้างหดหายไปนิดหน่อยนะเออฉันว่าไม่หน่อยนะน่าเยอะพอสมควรเลยแหละ น่ารำคาญ อืมนี่ถ้าโมโหแล้วก็ก็คิดวิธีหาเงินมาสิ ไม่เอาอะยุ่งยาก ไอ้ไอ้จอมขี้เกียจ เธอนี่มันเลยทนจริงๆฮะรู้หรือเปล่า นี่เดี๋ยวสิอย่ามาทะเลาะกัน อืมแล้วทำไมไม่เห็นมีของหวานเลยล่ะเออ อ๋อแล้วฝากคนอื่นไปหามาให้อะนะ ใครอะ เทียนะมั้งดูทรงจะเป็นเทียนะ อ่าใช่จริงด้วยของหวาน ของหวานต้องพูดต้องนึกถึงเทียนะผมของหวานเนี่ย ว่าไงทุกคนสวัสดีค่ะอาจารย์ โอ้โหอืมไม่มาถึงกันก่อนแล้ว นี่เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวนั่นน่ะกองขนมอ่ะก็บี้กันหมดหรอก อีกอย่างนะเธอก็รู้นี่ว่าอาจารย์น่ะเขาอายเวลาที่เธอเข้าไปกอดแบบนั้นน่ะ มันอายด้วยเหรอ เมื่อไอจบหน้ากากก็แงเทียออกไปจากฉันอืม อืมเอาเถอะ เป็นกันบ้างแล้ว หวังว่าที่เทียทักทายน่ะ เออ เทียทักถูถึงอะไรถึงลูกถึงลูกถึงคนแบบนั้นน่ะ จะไม่ทำให้อาจารย์ตกใจนะคะ เธอยังต้องฝึกมารยาทอีกเยอะนะ ช่วยโทษให้เราด้วยนะคะ อุ๊ยขอโทษนะคะ ฉันแค่ดีใจมากเลยอะที่ได้เจออาจารย์น่ะ ไปแล้วนะก็แค่ขนมปลอดภัยก็พอแล้วขอบคุณที่เอามาให้นะ เพียบเลย ที่บอกว่าให้คนอื่นไปหาของหวานมาให้ก็ หมายถึงว่าเรานั่นแหละค่ะ ไปหมายถึงพวกนั้นนั่นแหละ เมื่อกี้มันส่งไอเทียทั้งเพื่อนเลย เออได้หมดนี้แล้ว ได้หมดตายไม่สั่งเลยไหมล่ะ ไหนเราสิ ฉันได้หาทั่วโซเชียล สรรมาแต่ของหวานที่ขายดีเป็นเทราเทราเลยนะ เอาเลยนะฉันจะจัดลงจานให้นะ เทียเริ่มจากของหวานอย่างธรรมะทแมง หรือว่า เรื่องของหวานน่ะเราชานอยู่แล้ว ว้าว น่ากินชะมัดเลยฮะ ขอชิมเลยก็แล้วกันนะ เทียปลาส้ม เทียปลาส้มข้ามโต๊ะ อะไรแหละขวางส้อมของมิวที่กำลังจะจิ้มเค้ก นี่อะอะไรเนี่ย นี่ใจเย็นก่อนสิ ฉันน่าจัดไปเสร็จเลยนะ ยังอีกแล้ว แกะหมดแล้ว โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละแค่เริ่มนะ เทียต้องทำอะไรอีกอย่างหลายขั้นตอนได้ละทำอะไรวะ จู่ๆเทียก็เริ่มกระโดดขึ้นไปบนเก้าอี้ เก้าอี้พังแล้ววะ แล้วก็เริ่มถ่ายรูปของหวาน อืม อืมแบบนี้ใช้ไม่ได้แฮะ อืม รูปนี้ก็ไม่ดีรูปนั้นก็ไม่ได้ อืมถ่ายกันสนุกเลยทีครับคนรอก็รอไป นี่สว่างปวดตาชะมัดเลย ชิ้นนี้ก็โดนบัง ชิ้นนี้ก็ของแต่งเบี้ยวอีก ชิ้นนี้ดูไม่น่ากินด้วย เทดูจริงจังตั้งใจจนไม่มีใครกล้าเข้าไปขัด อืม ฉันว่าวันนี้เราคงไม่ได้ชิมของหวานกันแล้วนะอ้าว นี่พูดอะไรของเธอเนี่ย หลายคนบอกให้พวกเธอไปซื้อของหวานมานะ เทียน่ะ จะไม่จะไม่ต้องของหวานจนกว่าเธอนั้นจะได้รูปที่สมบูรณ์แบบหรอกนะ และดูจากจำนวนที่พวกเธอให้เราซื้อแล้วก็ ฉันว่ากว่าจะได้กินน่ะก็คงพอดีเป็นอย่างต่ำนั่นแหละ <laughs> แล้วทำอะไรกันล่ะนี่บ้าไปแล้วหรือไงเราได้หรือเปล่า พี่ว่าท่านรู้อย่างที่สิ สิบตาสบายดีนอนละโอเคยืนรอต้องนอนไปแล้วเนาะ อืมเหมือนละนอน ฮะ นอนดีกว่า ไปซะละ เฮ้ย เอาหนิมิว อะไรเนี่ย คุกกี้เหรอ คือเขาบอกไว้ก่อนก็แล้วกันนะ อาจจะไม่อร่อยเท่าที่เทียบ ไปเหมามาจากร้านดังๆหรอกนะ เป็นของที่ฉันทำไว้ให้เทียนะ อืมแต่ถ้าเธออยากกินแล้วก็ตามสบายเลยนะ อืมขอบคุณนะ เธอใจดีจัง ฉันจะไม่มีวันลืมเลยล่ะ เล็กน้อยนะ ขอโทษจริงนะที่เทียทำตัวแบบนี้เนี่ย ไม่ได้ใจนะที่เธอยอมเข้าใจอะ เห็นว่าเทียถ่ายรูปของหวานอย่างบ้าคลั่ง จนไปถึงวันต่อมาเลยทีเดียว ขนาดนั้นเชียวเลยเนี่ย ไม่รู้กี่เมนูนะว่าถ่ายขนาดนั้นเนี่ย กับเรื่องสั้นนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ